สวัสดีครับได้เวลาข่าวนอกลู่นะครับนอกลู่ข่าวแรกไปที่จังหวัดลำปางครับ ไปชมการซ้อมแผนรับภัยพิบัตินะครับไม่ว่าจะเกิดเหตุน้ำท่วมแผ่นดินไหวครับเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาดังนั้นต้องซ้อมกันไว้ก่อน ดูการซ้อมครับจริงจังมากครับ เนี่ยครับ โกลาหลอุตลุดไปเลยครับ มีโต๊ะลงทะเบียนคัดแยกผู้ป่วย ผู้ป่วยมีหลายประเภทครับมีทั้งป่วยธรรมดา นี่งูกัดครับ หญิงท้องมีทั้งท้องอ่อนและท้องแก่ ท้องอ่อนไม่เป็นไรครับแต่ว่าท้องแก่บางคนนี่แหมเนี่ยครับน้ำเดินแล้วครับ ฟังเสียงร้องก็ทราบว่าใกล้คลอดแล้วครับ แหมสมจริงสมจังจริงๆสุดท้ายแล้วทำคลอดลูกออกมาแล้วครับตัวเหลืองทีเดียว สงสัยที่ตัวเหลืองเพราะว่าคุณแม่นั้นอายุเกิน50แล้วครับเนี่ยครับ ดูวัยแล้วไม่น่าจะมีลูกได้ จากลำปางขึ้น
สวัสดีค่ะ ได้เวลาเก็บความสุขกระตุกรอยยิ้มกับนีน่ากันอีกแล้วนะคะข่าวแรกของเราวันนี้คุณผู้ชมคะ นีน่าจะพาคุณผู้ชมไปดูดราม่าของพลเรือนกันบ้าง รับรองดราม่าสุดๆค่ะ
ซ้อมแผนอุทกภัยของชาวบ้านเมืองลำปางวันก่อนอู้หู งานนี้เปิ้ลตีบทแตกไปซะทุกนางเจ้า <laughs> โดยเฉพาะอีปี้ชุดม่วงนาง acting เป็นสาวท้องโยลูกจวนจะเล็ดได้สมจริงสมจังจะตัวโอ้ย อีปี้ลงซะจนลูกเล็ดเลยเจ้าโอ้ยนี่ไงคะลูกอีปี้หัวเหลืองตัวเหลืองน่ารักปะ
<laughs> แสดงกันสมจริงสุดๆไปเลยนะคะ ปิดท้ายกัน